ดีค่ะเพื่อนๆ นี่ยายใสบ่ได้ไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมาเก็บบักนาวค่ะ บักนาวปลูกไว้ก็ดกอยู่ค่ะ ดกอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่เก็บหน่วยที่เขาหล่นๆ ค่ะ เต็มขี้ดินอยู่ค่ะ เต็มขี้ดินอยู่ค่ะ เก็บที่หล่นๆ ก่อนเนาะค่ะเนาะ อันอยู่ต้นก็เอาไว้หั่นละ เอาไว้ให้เพิ่นแก่จัด เอาที่หล่นก่อนเนาะ หล่นนี่คือแก่แล้วเด้อค่ะเด้อ แก่แล้ว หลายปานหยัง โอ้ย พุ้นน่ะ เต็มอยู่ค่ะ เต็มดินอยู่ค่ะ โอ้ย กินก็บ่ทัน กินบ่ทันดอกค่ะ กินไปเรื่อยๆ อันใดเน่า อันใดนั่นเขาเอาถิ่มไป เอาไม้ไปใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะเนาะ หลายอยู่ค่ะ หลายอยู่ โอ้ย คิดพ้อแต่ยายใสบ่ปลูกบักนาวบ่ได้ หน่วยบักนาวหน่วยละ 7-8 บาท แพงหลายเนาะค่ะเนาะ นี่ก็บักนาว อันนี้มันบ่แม่นบักนาวแป้น เป็นบักนาวหน่วยใหญ่ๆ แต่ว่าก็น้ำหลาย น้ำหลายปานหยัง หลายกว่าบักนาวแป้นซ้ำค่ะ น้ำดี แต่ว่าสิความหอมเขาสิ อาจสิบ่หอมทอ บ่หอมทออันบักนาวแป้นเนาะค่ะเนาะ มันสิทออยู่ก็บ่จัก แล้วแต่ผู้ใดมักเนาะค่ะเนาะ อันว่าเขาสิแตก ขนาดเก็บเด้เขาแก่ใจเขาสิแตกค่ะ น่ะ โอ้ย หน่วยนี่วะ หน่วยนี่ โอ้ หน่วยนี่คางาอยู่ คางาเขาอยู่ พอบ่ได้หล่นเนาะค่ะเนาะ ไปเก็บอันที่หล่นๆ โอ้ย เข้าไปก็ยาก งาหลาย งาบักนาวหลาย ใส่กระมนเข้าไปยาก น้ำหลายเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ว่าลืมเอานะ ลืมมาเอาแนวเคลียร์ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา เฮ็ดแบบกะทันหัน ถ่ายแบบกะทันหัน <coughs> อึ๊บ โอ้ย หลายหลายหลาย พุ้นต้องหาแนวมาเคลียร์พุ้น หลายออกหมนเข้าไปบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ต้องหาแนวมาเคลียร์นะ นี่ก็เหลืองแล้วพุ้นนะ โอ้ย เก็บกัน เหลืองๆ แห้งๆ ก็เก็บกัน อันนี้ใบตองเราบ่หล่นเอาไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ โอ้ย โอ้ย ก็ยากเติบอยู่เด้อค่ะเนาะ เพราะว่างาบักนาวหลาย หม่นหลายปักเฮา งาหนามปักเฮา โอ้ย หล่นอยู่ซุหม่องซุแก ซุหม่องซุแก เพื่อนเอ้ย หม่นเข้าไปก่อน หม่นเข้าไปเก็บก่อน โอ้ย เหี่ยอยู่ซุหม่อง ปานว่าเก็บไข่ โอ้ย คิดพ้อแต่กี้เก็บไข่เป็ด ไข่เป็ด เด็ดก็ไข่ไว้เนาะ ไปหาเก็บ อันนี้มันเก็บบักนาวบัด โอ้ เหี่ยอยู่ซุข้างในพุ้น เหี่ยอยู่ ตัวน้อยใหญ่ ต้นอันนี้ซุมนี้รุ่นน้อยเนาะค่ะเนาะ ออกใหม่ซุมลูกๆ ลูกหลานเขาพุ้น นี่ มีอยู่เรื่อย เป็นอยู่เรื่อย แก่มากกัน นั่น โอ้ ฝนก็ตกหลาย ตกบ่ทันเซา บ่ทันหมดฝน นี่ หญ้าอันต้นนี้ก็คือ เฮาก็บ่มีเวลามาได้เก็บปานใดเนาะค่ะเนาะ หน้าฝน สิทำความสะอาดเนี่ยก็บ่ได้ ฝนตกอยู่เพราะปานนั้น เนี่ย บักนาวอีกกัน โอ้ย ใหญ่อยู่พี้ หน่วยเขาเนี่ยค่ะ ใหญ่บ่ค่ะ ใหญ่บ่ เต็มย่างอยู่ขี้ดินแม่พุ่น พุ่น พุ่น โอ้ย มีต้นเดียวก็กินบ่หวาดบ่ไหว โอนต้นเอ็นเตียนเด้อ พุ่นน่ะ มดก็พอมด บ่ระวังมดก็ยุ่มเนาะค่ะเนาะ เอ้ย ซ่อนภูมิใจหลายเด้อ เฮาปลูกอิหยังไว้แล้วได้ผลผลิต เฮาก็ภูมิใจเนาะค่ะเพื่อนๆ เนาะ หน่วยปานหน่วยบักอันส้มเขียวหวานพุ้นเด้ค่ะพี่เนาะ เพื่อนๆ มันเป็นหน่วยน้อยๆ ธรรมดาเด้ หน่วยอยู่พุ้น โอ้ย ใครเป็นบักส้มเขียวหวานคือสิดีเนาะ <laughs> คือสิบ่เหลือดอกค่ะบักส้มเขียวหวาน <laughs> เอ้อ เอาอย่าสิสีมนเข้าไปกัน มนเข้าไปเก็บกันบัด โอ้ย โอ้ ได้เอาไม้มาต่อยเอา มาเคลียร์เอา มนอย่างเดียว อันใดเลิกๆ ค่อยหาไม้มาเคลียร์ทีหลังเนาะค่ะเนาะ พุ้นน่ะ หน่วยเป่งๆ เลย เป่งๆ เลย ค่ะ นะ อะไร โอ้ย ถ่ายคลิปนี่หลานก็ฮ้องกวน เออ บ่มีสมาธิเนาะค่ะเนาะ โอ้ หลานก็ยากยากเนาะค่ะ ก็เลยเฮ็ดหยังก็บ่ว่าสิได้เฮ็ด โอ้ย อะไร ค่ะ ขอจบคลิปเท่านี้นะคะเพื่อนๆ เนาะ พามาเบิ่งบักนาว บักนาวดกๆ สวนยายใส ต้นยายใสข้างบ้านเนาะค่ะเนาะ หน่วยพุ้นน่ะ อุ้ย ให้เพื่อนๆ เบิ่งว่าความสวยงามของเขาน่ะมันส่ำใด หน่วยใหญ่หน่วยงามส่ำใด ค่ะ ค่ะ จบภาพงามๆ บักนาวหน่วยใหญ่ๆ มาให้เพื่อนๆ เบิ่ง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ